สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้เจนจุรีก็จะมาทำของหวานนะคะ ของคนจีนให้เพื่อนๆดูนะคะ ก็คือเป็น สมุนไพรจีนล้วนๆเลยนะคะ ดีต่อสุขภาพมากๆเลยนะคะ อันนี้จุรีก็ใส่น้ำไปแล้วค่ะ2 ลิตรนะคะ เดือดแบบผุดๆเลยนะคะ นี่นะคะเราจะใส่ยางไม้นะคะ แช่แล้วก็ทำความสะอาดล้าง2 วันกันเลยทีเดียวนะคะท่านผู้ชม กว่าจะแบบล้างได้นี่โอ้โห อันนี้เป็น กุหลาบแห้งนะคะจุลีไปซื้อมาที่ ร้านเขาขายชานะคะจุลีก็เดินเข้าไปตกแตกตกแตกเข้าไป มีชากุหลาบไหมนะคะ ก็ทั้งหมดนี้ก็ประมาณ100บ้านเรานะคะ100 บาท เนาะเพิ่มสีสันแล้วก็ความหอมนะคะ กินแล้วแบบสวยเลยนะคะถ้วยนี้เนาะ อันนี้เป็นพุทราแห้งหั่นแบบเป็นแว่นนะคะ ก็จะไม่มีเม็ดเนาะสะดวกนิดนึงลีก็จะเอามาแช่น้ำนะคะ เพื่อให้เขานิ่มเร็วเนาะเพราะว่าเราต้มนานไม่ได้นะคะแบบยางไม้เขาจะเละอันนี้จะเป็นเก๋ากี้นะคะเก๋ากี้ตัวนี้ก็แช่น้ำเช่นกันนะคะ ค่ะ อันดับแรกก็จะใส่น้ำตาลลงไปก่อนนะคะ น้ำตาลตัวนี้ใช้แบบออร์แกนิกนะคะ ถุงนี้ก็จะมีอยู่ที่400 กรัมนะคะ เทลงไปเลยหมดนี่เลยนะคะ ถุงเดียวน่าจะพอแล้วนะคะ น้ำตาล ถุงนี้ก็จะให้สีสันแบบเป็นสีน้ำตาลน้ำตาลนิดนึงนะคะ อุ้ยหอมจังเลยอะนะคะ น้ำตาลก็หอมมากๆเลยนะคะ เอกก็จะใส่อันนี้นะคะพุทราแห้งลงไปเพื่อให้เขาแบบ ให้ความเหนียวกับ น้ำของเรานะคะ น้ำซุปของเราเนาะ รีล้าง2-3น้ำแล้วนะคะ แล้วก็เอามาแช่น้ำอีก ที่จริงเขาเป็นชานะคะ สามารถชงดื่มได้เลยเนาะ หรือว่า น้ำน่าจะเทลงไปได้นะคะ จะได้หอม แล้วก็รอเดือดนะคะ สักประมาณ15 นาทีเนาะ คือหม้อนี้ใช้เวลาในการทำประมาณ30 นาทีนะคะ ครึ่งชั่วโมงนะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำตาล ดีจังเลยเนี่ย สุรีก็จะถ่ายรูปไว้นะคะ หอมแล้วก็ ไม่หวานแบบเลี่ยนนะคะ หวานแบบนัวเนาะ หรือชอบจังเลยนะคะ เป็นน้ำตาลออร์แกนิกนะคะ สุรีไปซื้อมาที่เจสโก้เมื่อกี้นะคะ จะมีฟองทีนี้ก็อยากจะช้อนฟองนะคะ ขึ้นนิดนึงเพื่อ น้ำของเราจะได้ สีสวยนะคะ จะได้ไม่ขุ่นเนาะ นะคะ คนๆนิดนึง
妈妈一起去，我们来这里画，这里有纸啊，不要紧张，写这里。
ก็จะช้อนแบบสิ่งสกปรกนะคะ ที่มันเป็นฝอยๆนะขึ้นมานะคะ ขอช้อนนิดนึง อันนี้ใส่เกลือกี้ลงไปแล้วนะคะ เกลือกี้ค่อนข้างที่จะ สุกง่ายนะคะ เราก็จะใส่ไปตอนนี้เลยเนาะ แล้วก็ กุหลาบลงไปเลยนะคะ นี่กุหลาบแห้งนะคะ หอมมากกุหลาบนะคะ เป็นชากุหลาบนะคะ ที่เราเอามาใส่นะคะ คือหม้อนี้เรากินแล้วแบบสวยเลยเนาะท่านผู้ชม คอลลาเจนจากกุหลาบ แล้วก็มีวิตามินซีจาก เก๋ากี้นะคะ สุขภาพมากๆเลยนะคะ ลองทำทานกันดูนะคะ อันนี้คือกินแบบเย็นๆนี่คือแบบดีมากนะคะ ดีงามเลยนะคะ อุ้ยหอมจังเลยอะนะคะ หอมกุหลาบ เดี๋ยวนี้ก็จะให้เขาเดือดนะคะ สักพักหนึ่งนะ ประมาณ 5 นาทีนะคะ ก็เริ่มใส่ ยางไม้ลงไปได้เลยค่ะนะคะ ใส่ก็จะคนๆนะคะ ให้ความร้อนเขาสมดุลค่ะ เดี๋ยว ไอ้ที่เป็นพวกเศษเล็กๆนะคะ เขาจะ ละลายไปกับน้ำนะคะ ทีนี้ก็ค่อยๆคนเอา ทีนี้ก็ปล่อยให้เดือดอยู่สักประมาณ 5 นาทีเช่นกันค่ะนะคะ เพราะว่าถ้าแบบ เดือดนานๆ เขาก็จะละลายไปกับน้ำเลยนะคะ ก็จะทำให้น้ำของเราเหนียวๆเนาะ นะคะ หน้าตาดูดีมากเลยค่ะ เราจะใช้เวลาในการตักขึ้นมานะคะ ถุงหนึ่ง200นะคะ ก็โอเคนะคะ เอามาล้างเอง ยากนิดนึงแต่ก็ เนาะได้เลยนะคะ มันคุ้มนะ
我还是觉得可以给我饿了。
เหมือนรังนกอะค่ะ ก็คือแบบมีคอลลาเจน มีนั่นมีนี่นะคะ แล้วก็กินแล้วสวยนะคะ ยางไม้เนี่ย มีคอลลาเจนเยอะมากๆนะคะ เดี๋ยวจะตักให้ดูเนาะ เป็นแบบ พิธีนะคะ ให้เพื่อนดูว่าหน้าตาเขาเป็นยังไงนะคะ อันนี้ยังใช้ไม่ได้นะ ทุลีตักให้เพื่อนดูค่ะ นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ทุลีใส่กุหลาบไปอยากได้แบบสีแดงๆนิดนึง แต่ว่าก็ไม่ค่อยออกสีนะคะ เป็นประมาณนี้นะคะ หอมค่ะ แล้วก็ความหวานก็คือพอดีมากๆเลยค่ะ
好难打开耶，
นะคะ ชิมดู
难打开的。
โอเคเลยนะคะ เดี๋ยวขอจุลีก็จะเปิดไว้สักนิดหนึ่งนะคะ ทีนี้ก็ได้ที่แล้ว ทีนี้ก็จะมาชิมเพื่อนๆดูนะคะ นี่ก็คือได้ที่แล้วนะคะ
这样我开票，我开。
หม้อนี้ใช้เวลาด้วยกันทั้งหมด3 วันนะคะ กว่าจะได้กิน ใช้เวลาย่างยางไม้นะคะ 2 วัน นี่ค่ะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แช่เย็นจะกินร้อนๆหรือว่าจะกินเย็นก็โอเคนะคะ หวานอร่อยนะคะ กลมกล่อม นี่ค่ะ จะเป็นวุ้นๆอย่างนี้เลยนะคะ ไปแล้วค่ะท่านผู้ชม บ๊ายบาย